ร่วมงานกับแจ็คสันยังไงฮะ <chuckles>
ก็ดีใจมากๆค่ะ แล้วก็ในฐานะแฟนคลับตัวยงคนหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วแจ็คสันหวังเองเขาเป็นศิลปินระดับโลกเลยที่น้อยคนมากที่จะไม่รู้จักอยู่แล้วนะคะ
อะฮะ
ซึ่ง พอเราได้มีโอกาสได้ร่วมงานอะไรเงี้ยแน่นอนว่าก็นิดนึงกับใช่ไหมดราม่าที่ตามมาแต่เราเข้าใจได้เพราะว่าบางครั้งตัวเราเองเราก็เคยประสบพบกับแบบแฟนคลับหวงหรือว่านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่ได้จะตอบโต้อะไรแต่ว่าส่วนตัวก็คืออยากให้ทุกคนรอติดตามดูวันที่
อือฮึอะฮะ อะฮะ
28 ว่าเราจะได้ร่วมงานแบบไหนอาจจะเป็นการไปร่วม
อะฮะ
Meet and Greet หรือร่วมคอนเสิร์ตหรืออะไรก็ตามก็อยากให้รอติดตามชม
อะฮะ
ก็คือ28 เดือนนี้ใช่ไหมคะที่อเมริกา
ใช่ค่ะพฤศจิกา
เห็นบอกว่าอุ๊ยใช้แต้มบุญหมดเลยเห็นพิมพ์
แต่ พี่หมดไหมล่ะ
เสร็จแล้วก็อย่าน้องๆด้อมทุกคนนะคะเสิร์ฟอาหารเสร็จแล้วก็อย่าลืมทานเองด้วยนะคะ
หมดไหมล่ะ เพราะว่ามันที่สุดแล้วเอาแค่ว่าต่อให้ไม่ได้ร่วมงาน
ไอติมยังมีนะคะน้องๆมาช่วยกันตักเลยนะคะ
แต่ได้เจออ่ะก็ ที่สุดแล้ว
อะฮะเห็นแฟนคลับเขาเห็นแฟนคลับไหมครับว่าหวีดตามเราไปหมดเลยในด้อมเราเองอะไรเงี้ย
ใช่ทุกคนก็ดีใจเพราะว่าก็อย่างที่บอกว่าเขา ทุกคนรู้จักอ่ะเพราะว่าตัวเราเองเรายังเป็นแบบเราก็เป็นแฟนคลับเขาด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็
อือฮึ อือฮึ
ดีใจที่เราได้ร่วมงานกับศิลปินระดับโลกอะไรเงี้ย
อะฮะเราเตรียมตัวยังไงบ้างคะอิงฟ้าเราเอง
คือทางตัวหนูเองก็ยังไม่ได้ทราบว่าเราจะได้ร่วมงานแบบไหนประมาณไหนอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็พยายามที่จะ
ไหนอะฮะ
อย่างน้อยก็ฝึกภาษา ไว้บ้างอะไรเงี้ยจะได้เจอจะได้แบบทักทายเขาได้
อายังคะเกา
ให้เรียกว่าเตรียมตัวไว้รอพร้อม
อะไรเงี้ย
<chuckles>
ที่เตรียมตัวรอหนักที่สุดเลยคือเรื่องอะไรอะคะอิงฟ้านอกจากเรื่องภาษาแล้วเมื่อกี้ หรืออะไรเป็นพิเศษ
อ๋อจริงๆ เรื่องเพลงเรื่องเต้นก็อาจจะไม่ได้เตรียมอะไรมากอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็คือเตรียมตัวเองไม่ให้ตื่นเต้นดีกว่าใช่ว่าถ้าเจอเขาก็กลัวจะตื่นเต้นมากๆและเกร็งอะไรเงี้ยค่ะ
อาจจะ
ก็ต้องตั้งสติค่ะแล้วก็ควบคุมสติอารมณ์ให้เก่งไม่ให้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
แต่สำหรับดราม่าที่เข้ามาเราก็ไม่ได้นอยไม่ได้อะไรใช่ไหมคะ
ถ้าทำความเข้าใจกับมันได้ก็ไม่นอยใช่แต่ยอมรับว่าตอนแรกๆที่เราเจอคอมเมนต์ที่มันค่อนข้างที่จะเกินเลยไปบ้าง
อะฮะ
เราก็มีนิดนึงแต่ว่าเราแบบก็จัดการความคิดตัวเองว่าโอเค เราก็ทำให้เขามาเข้าใจเรา 100% ไม่ได้อะไรเงี้ยก็ปล่อยผ่านไป
แล้ว
อันนี้อยากจะบอกอะไรกับกระแสดราม่าที่เกิดขึ้นคะไหนๆก็มีโอกาส
แม่บอกว่าอยากพักบ้าง
<chuckles>
มันก็พักให้ฟ้าได้พักบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางทีไม่ใช่รายวันเลยกระแสมีเป็นรายชั่วโมงเลยอะไรเงี้ยบางทีก็โฟกัสไม่ถูกเหมือนกันว่าเราจะต้อง
อะฮะ อะฮะ
โฟกัสเรื่องอะไรก่อนดี
อะฮะเรียกว่าเข้มแข็งและชินแล้วณเวลานี้สู้มาเยอะมามากแล้ว
มันก็เริ่มชินนะเพราะว่าช่วงแรกๆเลยที่ได้ตำแหน่งมาก็ยังไม่ค่อยชินแต่พอหลังๆมาก็เริ่มชินแล้วเพราะว่าเหมือนบางทียังน้อยเรื่องนี้ไม่จบเลยเรื่องใหม่มาอีกแล้วก็ทำได้แค่แบบปล่อยผ่านมองข้ามไปแค่นั้นเอง
อะฮะ
ก็โฟกัสที่แฟนคลับที่แบบเขารักที่เราเป็นเราอะไรเงี้ยแล้วก็โฟกัสองค์กรโฟกัสตัวเราเองโฟกัสครอบครัวโฟกัสงานแค่นั้นเอง
อะฮะ
ทำให้เรารู้สึกเหนื่อยบ้างไหมคะเหนื่อยบ้างไหมหมดพลังหมดแรงกับ
ก็มีบ้างค่ะ ก็ชาร์จแบตในการที่บางทีก็ หาอะไรอร่อยๆทาน หรือว่าดูหนังเลิกงานก็หาหนังที่เราชอบอะไรเงี้ย ก็พยายามชาร์จแบตตัวเองให้มันแบบไม่ down ไม่ drop
อ่าฮะไอ้นามิสแกรนด์ลาวเห็นเป็นประเด็นเล็กๆอยู่อะไรเงี้ยเราได้เห็นตรงนี้บ้างไหมฮะ
อ๋อ เพิ่งจะได้เห็นค่ะ ก็ยอมรับว่า
อ่าฮะ
ก็แอบนอย เพราะว่าตอนที่อยู่ในกองคือเราก็เป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ย
อือฮึ สนิทกันเนาะ
เราก็ไม่คิดว่า เขาจะ แบบ มีความคิดแบบนี้ออกมาอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่า ก็ยอมรับละกัน แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไร
อ่าฮะ
เสียความรู้สึกไหมคะ
ก็เสียความรู้สึก
อ่าฮะ
นิดนึงค่ะ
แต่ก็ไม่ได้คุยกัน นอกรอบเนาะ
ไม่ได้คุย
อือฮึเราเห็นแฟนคลับออกมาปกป้องเราเนี่ยพี่ณวัฒน์ก็ปกป้องเราเหมือนด้วยเหมือนกันถึงเรื่องนี้
ได้เห็นบ้างได้เห็นบ้าง
อือฮึ
แต่ตัวฟ้าเองค่ะก็ไม่อยากเข้าไปยุ่งเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าคิดว่าบางทีแบบสิ่งที่เขาพูดออกไปก็เดี๋ยวผลที่ตามมามันก็จะเป็นตามที่เขาทำเอง
อ่า